สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้องแอนก็จะมาทำโปรไฟล์เตรียมตัวคริสต์มาสนะคะ ไปเริ่มกันเลย มันจะก็จะสอนด้วยนะมันให้กดที่ layer กด ตรง ทำดำตรงไหนเอ่ย กดอะ อะไรก็ไม่รู้ กดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็จะได้แบบนี้แล้วก็ แล้วก็วงแล้วมันก็จะเป็นวงกลมแบบนี้ก็วงไป ใครจะทำธีมอะไรก็ทำได้เลยค่ะ แต่วันนี้เนาะอันยาจะทำเป็นธีมเอิม คริสต์มาสเป็นธีมเขียวกับแดง น้องยาก็มีกลุ่มอยู่แล้วนะ แต่ไม่ใช่กลุ่มของน้องยาเป็นกลุ่มของคนอื่นยาเอิม เข้ามานะคะ ในทางไลน์นะ แต่เขาทำเก่งจริงๆ เคยไลฟ์ด้วยนะอยากเคยเข้าไปดูจะว่าเก่ง แต่ อ๋อเนี่ยไม่รู้ว่ากลุ่มมันหายไปไหนอ่ะ กลุ่มพี่เขาหายไปไหนอ่ะอยากรู้จัง อยากได้ตูนหมี ตูนหมีมาทำอ่ะตอนนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ ถ้าอยากดูตูนหมีก็กดหนึ่งนะคะ เพราะว่า เราแบบอยากได้ นะฮะก็ทำนะกดอันนี้กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้ ไปแล้วก็ทำตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้กดตรงนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ระบายเลย แล้วก็ทำแบบ
ของการที่คบกันเกิดขึ้นมาความน้อยใจความไม่พอใจอะไรแต่ว่าก็ยังเหมือนคู่ character เราก็คือคู่ที่สดใสแล้วก็ร่าเริงเพราะงั้นเนี่ยก็ยังจะมีความตรงนั้นอยู่แต่ก็รวมถึงมันก็ยังมีเรื่องดราม่าของความเป็นคู่กันเนี่ยแหละครับอยู่ในนั้นด้วยนะก็อยากให้ติดตามสนุกเหมือนเดิมแน่นอน
แต่ใครอยากทำเหมือนน้องอัญญาให้
ของเราที่ถึงเนี่ยกลับมาปุ๊บมันดันมีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นที่ทำให้เราเองต้องเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยว
ให้โหลด ไอบิทเพนท์ นะคะใครไม่มี ไอบิทเพนท์ เดี๋ยวน้องอัญญาโชว์นะคะว่าน้องอัญญาใช้ ไอบิทเพนท์ แบบไหน คือมันจะมีเสียเงินมันจะมีสีดำคือเสียตึงเงินแต่ถ้าสีฟ้าคือแบบไม่เสียเงินตอนนี้ก็เลยซื้อแบบสีฟ้าแล้วก็เลยเอาแบบสีฟ้าเพราะว่ามันไม่เสียเงินโหลดฟรีเล่นฟรีค่ะ
โดยน้องแบงค์และโบนัสซึ่งคู่อื่นดูดิเขาแบบ
ก็แบบโหลดฟรีเล่นฟรีแล้วก็ชอบอะเนาะ เออก็แบบ ก็แบบ ก็เป็นคนที่ชอบวาดรูปนะคะเขาชอบวาดรูป แต่แบบ เป็นใน เป็นแบบ
ขยายความของแบบตั้งแต่ซีซั่นแร
อืม
มามาคล้ายๆเลยครับคู่เรา
แต่ไม่ใช่วาดในกระดาษนะ
เหมือนแบบว่า ใช่ครับ
แบบ ในโทรศัพท์ในอะไรพวกนี้นะคะ แนะนำให้ใช้แอปนี้ค่ะ แอปเยอะมากเลยค่ะ แต่ หมออัญญาว่าเดี๋ยวน้องจะเจอโหลดโบ โปคีอีกนะคะ แต่ทุกคนช่วยบอกหน่อยว่ามันฟรีหรือไม่ฟรี
เรา เรา skin touch ทุกอย่างกันได้หมดเลยครับ
อืม
แต่ว่าเราจะไม่จูบกัน แต่ซีซั่นเนี้ยจะ
แต่ถ้า ถามว่า
ได้จูบแรกของตองไปหรือเปล่า
เอาตูนหมีจากห้องช่องคนอื่นมา เอาตูนหมีมาจาก Google มันผิดไหมก็ผิดค่ะ
ห่วงจูบนะครับผม เพราะว่าใน
มันถึงจะไม่มีคำถามแต่น้องจะก็ตอบเอง
โดนทำร้ายร่างกาย
แต่ถ้ามีใครถาม
ตองนี่ยังไม่ได้
ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะว่าแบบ
กันแน่นะครับซีซั่นนี้ก็มีการ
ถ้าคนคอมเมนต์ก็ เก่งแล้วก็คนอังกฤษแค่นี้แหละ
ครั้งนี้เนี่ยจะแก้
ที่เหลือไม่มีคนคอมเมนต์แล้วนะ
อยู่ครับก็ต้องรอ
เสียใจนะ
ว่าเขาจะแก้ไขปัญหายังไงคู่นี้ก็จะลงเอยกันดีไหมแล้วเราก็จะรักกันดีเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อุตส่าห์คิดคอนเทนต์นะคะ เป็นชั่วโมงอะ น่าจะสี่ชั่วโมงได้นี่
เขาบอกว่าเรื่องของการส่งอารมณ์ให้กับคนดูเนี่ยก็ยากกว่ามันยากยังไงบ้างสำหรับการ
ก็จะแบบ
การบ้านในครั้งนี้ค่ะ
คือเราต้องบอกกันว่าเราอะติดอุปสรรคเรื่องของการที่ไม่สามารถเปิด
นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
ต้นปีที่ผ่านมาจริงๆเราต้องเริ่มตั้งแต่เดือนประมาณเดือนสามนะครับแต่ว่าเราก็เขาเรียกว่าปฏิบัติตัวตามมาตรการที่แบบว่าทางภาครัฐให้มาอย่างเงี้ยแล้วพอช่วงที่มันห่างๆกันไปเราไม่สามารถ
อืมฮึก็เสร็จไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม
ไปกันได้มันต้อง
กดใจด้วยให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูกันด้วยล่ะ เล่นผ่านก็ไม่เป็นไร จุ๊บจุ๊บ
ความรู้สึกที่ประมาท